เรียนอยากทราบนะคะ นอนไม่หลับทำไมยังสวยอยู่อย่างนี้แล้วนอนได้ยังไงคะ
ทุกวันนี้หนูนอนไม่หลับเลยทุกคืนอ่ะเพราะมันเครียดมากเพราะมันมีรายละเอียดเยอะที่เราจะต้องทำแล้วก็
อืม
มันคิดเยอะค่ะมันมีทุกอย่าง
แล้วไปนอนตอนไหน
มันนอนไม่หลับดึกๆดื่นๆนอนไม่หลับก็ต้อง สมมุติ
สมมุติว่าหลับ
ไม่ใช่ค่ะ หนูก็จะพูดกับตัวเองว่า คุณได งานประสบความสำเร็จมากเลยขอบคุณนะคะแบบเออเนี่ยยินดีด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอบคุณจริงๆค่ะงานดีมากจริงๆขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลับ จริงไม่งั้นนอนไม่หลับมันเครียดมันต้อง
เธอเห็นสายตาที่ฉันมองเธอมา
หนูเครียดมากค่ะอาจารย์ค่ะหนู
ฉันเอ็นดูเธอมากเลยอ่ะเธอดีมากเลยนะไดเธอเป็นเด็กที่ดีมากเลยหนูไม่หลอกลวงคนอื่นเลยแต่หนูหลอกตัวเองตลอดเลยดีจังเลยอ่ะดีกว่าหนูไปหลอกคนอื่นรู้ไหมลูกน่ารักจังเลย
ค่ะ บางทีหนูหลอกจะไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอม
เออเดี๋ยวฉันก็จะไปพยายามหลอกตัวเองมากเลยไปหลอกบ้างเวลาทำกับข้าวเสร็จโอ้โหอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนทำกับข้าวอร่อยอร่อยมีแต่คนชม
แต่อาจารย์ อาจารย์เชื่อไหมว่าเวลาเราพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับการสะกดจิตตัวเองลึกๆนะแล้วเราจะประสบความสำเร็จ
เออ psychology กับตัวเอง
สมมติว่าเราคิดว่าแบบ งานฉันจะต้องออกมาแย่มากเวลาเราไปไหนเราไปคุยกับลูกค้าหน้าเราก็จะลุกลี้ลุกลนอะแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ
อืม
หนูประสบความสำเร็จมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปถึงแล้วแววตา
สร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเอง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นหลักจิตวิทยาระดับสูงทีเดียวนะ
ที่เราสะกดจิตตัวเอง
ถ้าไม่ใช่ระดับ professor ทางด้าน psychology เขาไม่รู้ศาสตร์ตัวนี้เลยนะ
ไม่เวลาป่วยหนูก็สะกดจิตตัวเองค่ะ
หายแล้ว
ไม่ใช่ค่ะหนูบอกว่า
ตายไปแล้ว
แกห้ามป่วยได้ยินไหมหยุดขึ้นเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยป่วย ฟังเดี๋ยวนี้ขึ้นเวทีเสียงมา มันเหนื่อยมาต้องมาสักพักหนึ่งพอขึ้นเวทีมันจะมาเองเหมือนแบบวิญญาณจะมาค่ะมาแล้วพอลงมาปุ๊บเอาหายแล้ว
กูป่วยอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ป่วยแล้ว
เอาหายเลย
หายเลย
เออบางทีนะคะ ความรู้สึกของตัวเองบางคนก็เอาอุปสรรคเอาความท้อแท้มาวางไว้ตรงหน้ามันจะหาความสำเร็จมาได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
นะเอออันนี้คือหลักการที่ต้องเอาไปใช้นะ
เราต้องคิดว่าเราแบบเราสำเร็จเราโหเราทำอะไรได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนเธอลองแนะนำคนที่ไม่มีความกล้าในการเผชิญชีวิตหน่อยสิคะว่าต้องทำตัวยังไงบ้าง
ก็ต้อง ต้องทะลุกำแพงของตัวเองก่อนนะคะก่อนที่เราจะก้าวไปขึ้นบันไดที่ไหนอะถ้าเรามีกำแพงของตัวเองอยู่เราไม่มีวันที่จะทะลุออกไปได้เอาค้อนมาเลยทุบให้มันออกไปทลายกำแพงออกไปให้หมดถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าขนาดตัวคุณเองยังไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็คงไม่มีใครเชื่อคุณ
อืม ค่ะตอนนี้เรามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะถามนะคะเพราะว่าเราจะได้เชื่อเหลือเกินว่าจริงหรือไม่จริงนะคะมันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งนะคะที่ไหนเออไม่ทราบว่ารู้ตัวหรือเปล่าปล่อยหลุดไปได้ยังไงนะคะภาพนี้ค่ะ
ค่ะ
ว้ายซุบซิบผู้ชายคนนั้นใครอ่ะจมูกโด่งหน้าคมคิ้วเข้มแมนแมน <coughs> โอบไหลแม่เจ้าผู้หญิงคนนี้คงไม่ใช่ไดมังคะ
<laughs>
ใครอ่ะ Who is he?
He is someone someone <laughs>
Someone someone special special
ก็เป็น someone someone ค่ะเป็น someone someone
เออเหรอคะคบกันนานหรือยังคนเนี้ย
เอ่อรู้จักกันประมาณสิบปีค่ะ
สิบปีเหรอโอ้นานมาก
นะคะ รู้จักกัน นานแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งมาคุยกันได้สักพักหนึ่งนะคะ
เอามาดุกดิกกันเริ่มมีความรู้สึกแบบเอ่อ
ไม่ไม่
everything jingle bell pink color ประมาณนั้น
หนูต้องบอกอาจารย์อย่างนี้ก่อนนะคะว่าเวลานักข่าวสัมภาษณ์หนูเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย
อืม
มักจะไม่ค่อยตอบ
ทำไมล่ะ
เพราะเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้
แต่ดาราสมัยนี้เขาชอบปล่อยข่าวเปลี่ยนฟงเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่นเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าไดไม่เอาบ้างแล้วเธอก็สวยสามารถเลือกูได้
หน หนูอาจจะเป็นดาราสมัยก่อนค่ะเพราะว่าสมัยที่หนูเข้าวงการมาเนี่ยพี่เล็กบุษบาดาวเรืองจะสอนหนูตลอดว่าอยู่ในวงการเนี่ยถ้าเราจะอยากอยู่ไปนานๆเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองเราก็พยายามอย่าเป็นข่าว
อืม
ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าพอมีข่าวอะไรก็จะพยายามไม่ไม่พูดเยอะอะค่ะแล้วก็ใครอยากคิดอะไรก็ให้เขาคิดไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่เรารักจริงๆเขาจะแคร์ที่จะถามตัวเราเองโดยที่ไม่เชื่อข่าว
อืม ก็นี่ไงคะไดวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถึงบอกว่าเราภูมิใจมากเลยที่เราได้ไดไดอาน่าจงจินตนาการมานั่งในรายการเพราะเรารู้ว่ารายการแบบนี้ไดไม่ชอบเลย
หนูไม่ชอบค่ะแต่ว่าหนูหนูชอบอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ใช่ ขอบพระคุณมากค่ะแต่เราก็อยากให้ไดเนี่ยเป็นที่ชอบของคนดูทั้งประเทศที่กำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์เพราะบางทีเนี่ยการที่เราไม่พูดอะไรเลยแล้วเราเป็นผู้หญิงมันมองได้สองอย่างคือหนึ่งเรามีมารยาทเราไม่ชอบการตอบโต้แต่ในขณะเดียวกันการเงียบบางทีก็คือการยอมรับและไม่อยากปฏิเสธใดๆมันก็เป็นอะไรที่ไม่แฟร์กับไดทั้งๆที่อาจารย์ก็ทราบว่าไดไม่ได้เป็นตามนั้นอย่างเช่นกรณีที่ว่าไดเออเลิกไปแล้วกับคนเก่าทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วใครคือคนใหม่แล้วอยู่ๆก็มีภาพหลุดไดเดินกับผู้ชายคนนี้ซึ่งเออก็ handsome and look smart ดูเหมาะสมอะไรเงี้ยทุกคนเขากำลังอยากจะเชียร์ว่าใช่เปล่าคนใหม่ของไดเหรออะไรเงี้ยเขาดีใจด้วยนะคะ All of them happy with you เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะพูดนะคะว่าเออเป็นยังไงคะ
Thank you. ก็
ความสัมพันธ์ระดับไหนแล้ว
หนูบอกอย่างนี้นะคะว่าหนูไม่ได้มองความรักเป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กดุกดิกเหมือนที่อาจารย์ว่าทุกวันนี้งานที่หนูทำอยู่อ่ะมันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เวลานั่งกินข้าวกันเนี่ยหนูต้องโทรศัพท์คุยกับลูกค้าตลอดเวลาเช็คงานว่าเออเอองานออกมาเป็นยังไงผู้เข้าประกวดตอนนี้มีใครบ้างอะไรบ้างถ้าคนที่อยู่ข้างๆหนูตอนนี้ไม่เข้าใจหนูอ่ะเชิญไปได้เลย เพราะว่าหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะต้องฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนหนึ่งแล้วให้เขาเลี้ยงเรา หนูมองว่าคนเราทุกคนถ้ามีโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่าสร้างอะไรให้ตัวเองได้ ก็ควรจะทำมากกว่าที่จะแบบโอ๊ยฉันเรียนจบแล้วเดี๋ยวฉันแต่งงานดีกว่าเออแต่งงานหาคนที่เขามีตังค์แล้วเลี้ยงเราได้ แล้วก็นั่งอยู่บ้านเฉยๆแต่งตัวไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยหนูทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวคนที่จะมาอยู่ข้างๆเราก็ต้องเข้าใจเรามากๆ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือ อย่างที่หนูบอกอาจารย์ว่าหนูไม่ได้มองว่ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กดุ๊กดิ๊กหนูมองว่าคนที่อยู่กับเราได้ไปจนวันที่เราตายอ่ะคนที่สมมติว่าวันหนึ่งเราเกิดแต่งงานด้วยกันแล้วหนูมีลูกกับเขาแล้วถ้าหนูตายก่อนอ่ะเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวให้หนูได้
เขาต้องเลี้ยงลูกต่อได้
เขาต้องเลี้ยงลูกหนูให้เป็นคนดีได้เขาต้องมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตเหมือนหนูหนูต้องรู้ว่าหนูตายแล้วแบบนอนตายตาหลับอ่ะ
แต่สิ่งที่หนูพูดอะมันเป็น specification ที่มันสูงส่งเหมือนในจินตนาการมากผู้ชายที่ perfect ขนาดนี้มันอาจจะไม่มีบนโลกใบนี้นะได
หนูไม่ได้ค้นหาผู้ชายที่ perfect นะคะหนูมองคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อืม
ที่อยู่ด้วยแล้วไม่ไม่เยอะไม่วุ่นวายแล้วก็เข้าใจเราที่เราเป็นจริงๆ
ไดแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เป็นห่วงหนูนะหนูก็อย่าลืมนะคะป้าป๊ากับมาม่าเขาก็อยู่กันด้วยความสุขแล้วเขาก็แบ่งหน้าที่กันป้าป๊าทำมาหากินมาม่าก็ทำหน้าที่แม่บ้านเลี้ยงดูลูกอย่างดีหนูก็เห็นสิ่งแบบนี้ในครอบครัวคนจีนของพวกเรามาตลอด
ก็
ผู้หญิงนะคะคะเขียงนะคะเก่งเกินไปก็หาสามีไม่ได
เอ่ออันนี้มันเป็นคำพูด
้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวไดต้องรู้จัก scale down ลงมาบ้างไหมคะลูกอย่าลืมธรรมชาตินะหนูเป็นลูกผู้หญิงนะคะลูก
ค่ะ หนูเข้าใจค่ะก็นี่เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หนูบอกตลอดว่านี่ไม่เด็กแล้วนะปีนี้สามสิบสองนะแต่งงานเถอะ
อืม อืม
พ่อกับแม่ไม่สนับสนุนให้ทำโปรเจกต์เลยพ่อบอกว่าไปแต่งงานแม่บอกว่าแม่อยากอุ้มหลานอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หนูก็บอกว่าแต่พ่อแม่ส่งหนูเรียนหนังสือทำไมอ่ะก็ส่งหนูเรียนแล้วหนูก็เห็นว่าหนูทำได้หนูก็อยากจะลองก่อนคือหนูมีความฝันและหนูยังมีอะไรที่หนูยังอยากจะทำอีกเยอะสำหรับหนูหนูมองว่าอายุสามสิบมันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะคะตั้งแต่สิบสอง
อืม
สิบสามจนถึงตอนนี้มันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตหนูเพิ่งเริ่มอะค่ะ
ค่ะ ไดคะอาจารย์ยังอยากจะบอกกับไดนะคะอาจารย์ไม่ขัดความคิดของไดชีวิตของคนเหมือนกันขับรถนะคุณผู้ชมเท้าอยู่ที่คันเร่งพร้อมที่จะแตะเบรกมือจับอยู่ที่พวงมาลัยตาต้องมองกระจกหลังเหลือบซ้ายแลขวาเสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็ยังต้องฟังเสียงแตรด้วยไดก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้ในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานและหน้าที่ของการเป็นแม่และภรรยาที่ดีไปพร้อมๆกันถ้าหากไดเลือกทำทีละอย่างวันนั้นไดอยากมีครอบครัวแต่ไดอายุสี่สิบแล้วไดจะให้กำเนิดหลานที่สมบูรณ์และ perfect ยังไง
หนูก็คิดค่ะ หนูคิดอันนี้หนูบอกหนูบอกตรงๆว่าหนูคิดหนูคิดมาตลอดจริงๆหนูอยากแต่งงานตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
อืม อืม
หนูก็มองว่ายี่สิบห้าแต่งงานยี่สิบเจ็ดมีลูกคนที่หนึ่ง ยี่สิบเก้า มีลูกคนที่สอง แล้ว สามสิบ ก็ชิลๆ แล้วก็เอ๊ะ หรือถ้าเราอยากมีก็มีอีกคนนึง แม็กซิมัมก็อยู่ที่สามคน แล้วอยู่บ้าน
อืม
เพราะว่าชอบถูบ้าน เป็นคนชอบถูบ้านชอบซักผ้า ชอบแบบปูผ้าปูที่นอนให้มันเรียบๆ แล้วก็แบบเอาเตารีดมารีดให้มันเรียบแล้วดมว่ามันมีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นเป็นคนชอบชอบทำงานบ้าน
ประณีต perfectionist
มากค่ะคือเวลาซักชุดชั้นในซักอะไรอย่างเงี้ย
มาก
แต่ละอย่างต้องมีกลิ่นที่ไม่เหมือนกัน
แล้วก็เรียงในคนละที่ไม่ปะปนกัน
เรียงแบบ ใช่ค่ะ คือเราต้องคือทุกอย่างเราเราต้องการชีวิตที่ perfect
เคยฝันไหมคะเช้าตื่นขึ้นมาสิบีบยาสีฟันวางให้สามีหยิบถุงเท้าวางไว้ที่รองเท้ากางเกงในวางให้ตัวนี้ประเดี๋ยวให้ดาริ่งใส่นะอะไรอย่างเงี้ย
ฝันค่ะ คือ เวลาหนูทำอะไรอ่ะหนูต้องเต็มที่ทุกอย่าง
อืม
หนูทำงานหนูทำเต็มที่ ถ้าหนูจะเป็นภรรยาของใครหนูต้องเป็นภรรยาที่ดีที่สุด หนูต้องพร้อมที่จะปรนนิบัติเขาในทุกๆด้าน
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าสมมติว่าเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะดูแลเราทางด้านการเงินก็ไม่เป็นไร เราก็ต้อง
เพราะเราช่วยกันทำมาหาเงินได้
ช่วยกันได้ คือมองอย่างนี้
อืม
แล้วก็คนก็ชอบบอกว่าแหมเธอเป็นดาราเธอมีโอกาสได้เจอคนรวยๆเยอะแยะนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปเลี้ยงเราอย่างนู้นอย่างนี้ก็บอกว่าแต่มันไม่ใช่ของเราเอง
ไดถ้าถ้าไดมีความฝันแบบนี้แต่ไดไม่เปิดโอกาสให้ผู้ชายเข้ามาใกล้ในชีวิตเธอเลยเธอจะเป็นไปตามฝันได้อย่างไรคะ
หนูก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ใกล้นะคะ เพียงแต่ว่าให้อยู่
เก่งซะจนคนเขากลัวกันหมด
ให้อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็คอยให้กำลังใจในช่วงที่
อืม
คือถ้าใครอยู่กับเราในช่วงที่มันยากลำบากที่สุด ก็แสดงว่าเขาทนอยู่กับเราไปได้อีกนานน่ะหนูบอกคนที่อยู่ข้างๆหนูเสมอว่าเออทนหน่อยนะ ช่วงเนี้ยต้องทำงานหนัก ถ้าทนได้เราก็จะอยู่ด้วยกันยาวเพราะหนูไม่ได้ทำงานอย่างนี้ไปทุกตลอดชีวิตหรอกค่ะ
ค่ะ
หนูหนูทำ
อาจารย์มีคำถามอยู่หนึ่งคำถามนะคะที่ไม่รู้แต่ถ้าไดไม่อยากจะตอบอาจารย์ก็จะไม่ว่าอะไรหลายคนเขาก็สงสัยนะคะชีวิตในวันเก่าๆของไดดูน่าจะ
ค่ะ
perfect มาแล้วหนึ่งครั้งกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตรงตอนนี้ได้เป็นถึงด็อกเตอร์แต่ไดก็ say no bye bye กันไปคนละทิศคนละทางแล้วมันเกิดจากไดไม่ happy หรือเกิดจากอะไรคะ
เอ่อต้องบอกว่าเรื่องของคนสองคนมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะคือคนเรามองข้างนอกไม่มีทางรู้ว่าเรื่องของความรู้สึกต่างๆ
ค่ะ
เรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นยังไง ถามว่าหนูอยากพูดเรื่องนี้ไหมหนูบอกเลยว่าหนูไม่อยากพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ
อือฮึ
ตัวหนูเองก็ไม่ห่อตัวไม่ซึมเปื้อนแล้วก็ไม่ไหลย้อนกลับแน่นอนไม่มีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเอ่อมันจบไปแล้ว
อือฮึ
แล้วถ้าถามถึงความรู้สึกตอนนั้นหนูก็แทบจะจำไม่ได้แล้ว เพราะหนูไม่ได้นึกถึงมัน
อือฮึ
เลยมานานแล้วอะค่ะ
ค่ะแต่มันจะกลับมาย้อนเมื่อตอนที่เราเริ่มมีคนใหม่แล้วจะมีการเปรียบเทียบกับครั้งเก่าๆหรือเปล่านี่คือสิ่งที่อาจารย์กลัว
ไม่ค่ะ แต่ละคนจะมีความน่ารักของตัวเองที่แตกต่างกันออกไป คือเวลาหนูคบใครหนูไม่ได้เปิดเผยว่าหนูคบใครบ้างนะคะ แต่ว่าทุกๆคนที่หนูคุย
ค่ะ
ทุกๆคนที่เราได้ทำความรู้จัก ก็จะมีความน่ารักที่แตกต่างกันออกไป เป็นนักโฆษณา
ค่ะ
นักการตลาด นักธุรกิจ นักร้อง นักดนตรี แต่ละคนจะมีความน่ารัก และจะมีองค์ความรู้ที่จะมาคุยกับเรา แล้วเราได้เห็นโลกอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราคบแต่ดาราหมดเลย เราก็จะเห็นโลกแบบเดียว ศิลปินหมดเลยก็จะเป็นแบบเดียว โอ้ยวันนี้ขึ้นเวทีมาเหนื่อยมาก นักธุรกิจคุยกันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เออคุณผมว่าตอนนี้นะ ทองน่าซื้อมากนะเออเงินบาทตอนนี้มันเป็นยังไง
อืม
กับยุโรปเป็นยังไงบ้าง เราคุยกับนักโฆษณาเขาก็จะเป็นอีกแบบนึง เออผมอย่างนี้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าแต่ละคนจะมีความน่ารัก แล้วก็จะมี เราจะได้มีโอกาสได้เห็นโลกผ่านสายตาของเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อไม่มีการเปรียบเทียบแน่นอน
ค่ะ
คือคนปัจจุบันคือปัจจุบัน อดีตคืออดีต เรามองเรามองแต่ข้างหน้า เรามองไปข้างหลังไม่มีประโยชน์
ได ไดไดกล้าพูดไหมคะว่าคนที่เดินอยู่เมื่อกี้แล้วเป็นภาพโอบไหล่คนนั้นคือคนปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ
เหรอคะเขาเขาเขาสเปคเขาเป็นยังไงคะเขามีอะไรดีบ้างเพราะอาจารย์อยากจะทราบว่าคนที่สามารถชนะใจผู้หญิงที่เก่งมากคนนี้จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร
เข้าใจ เข้าใจเป็นพอ
เข้าใจคือคำเดียว
ค่ะ
ไม่
เข้าใจแล้วก็รัก รักเราโดยที่ไม่ คือเจ้าชู้ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่า แต่ว่าขอแค่รักเราแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราเรามองหากัลยาณมิตร เรามองหาคนที่ไม่ต้องคุยอะไรกันมากอะ
อืม ค่ะ
แต่เรารู้ว่าเออเอออยู่ข้างๆกันแล้วเราเราอุ่นใจก็พอไม่ต้องมาแบบทำอะไรอ่ะคิดถึงอ่ะไม่ต้องพอโตแล้ว
ค่ะ
เรารู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไร คุณทำงานของคุณไปเราทำงานของเราไป ถ้าเรารู้สึกดีต่อกันก็รู้สึกดี ถ้าพรุ่งนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้สึกดีกับคนอื่นแล้วนะ ไม่รู้สึกกับเรา เราก็ไม่ว่าอะไร เราเข้าใจ เพราะตัวเราเองเราก็ทำงานหนัก แล้วถ้าคุณไม่เข้าใจตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม ค่ะอุ๊ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจนะคะว่าน้องไดเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตมากทีเดียว เพราะที่เราคุยกันมาตลอดนี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ศรัทธานะคะที่น้องไหนเลือกความมั่นคงในหน้าที่การงานมาก่อน เพราะว่าถ้าหากชีวิตของเรายังสั่นคลอนกับการดิ้นรนหาสตุ้งสตางค์และไม่มีงานการเป็นหลักเป็นแหล่ง สิ่งอื่นๆก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วน้องไหนเองก็ไม่ได้ตั้งความหวังว่าผู้ชายที่จะก้าวเข้ามาอยู่ในชีวิตจะต้องเป็นบุคคลที่ perfect สามารถเลี้ยงดูเราได้จนกระทั่งเราไม่ต้องทำอะไรก็คือเราขอเพียงแค่ให้เขามีความเข้าใจและเป็นเพื่อนที่ดีและรับเราได้ในทุกสถานการณ์นั่นก็คือเพื่อนเท่านั้นถูกต้องไหมคะแสดงว่าไม่ได้เลือกความรักค่ะเลือกเพื่อนชีวิตอันนี้คือสิ่งที่เรากล้าพูดได้เลยว่าไดไดอาน่าจงจินตนาการจะต้องเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากในวงการบันเทิงไทยค่ะวันนี้ขอขอบคุณน้องไดมากนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขออวยพรให้การประกวดเที่ยวนี้ประสบความสำเร็จและเธอก็เป็นเจ้าแม่ตัวจริงของวงการประกวดนางงามของเมืองไทยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ